กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี นะฮะ ผู้มีอุปการะคุณ ผู้มีพระคุณของผมนะครับ แสบพิจิตรนะครับผม ช่องตั๋วเซียน Channel นะครับผม มาพบมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ กับช่วงหวาดระแวงพระเครื่อง ดูดีๆ มีแท้ปนนะฮะ งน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  เอฟ ซี ทักมาบอก ใส่แอคโคหน่อยคุณแสบ ดูดีๆ มีแท้ปนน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 น วันนี้ก็โอ้โหกว่าจะปลีกตัวมาได้วันนี้ก็จัดโต๊ะกลางเต็นท์นะครับสำหรับงานประกวดพระเครื่องนะฮะชุมนุมเพื่อนพ้องน้องพี่ชาววงการพระเครื่องนะฮะในเขตละแวกนะฮะภาคเหนือตอนล่างนะฮะไม่ว่าจะเป็นพิจิตรกำแพงสุโขทัยพิษณุโลกนะครับผมก็แวดล้อมพี่น้องนะครับที่แวดล้อมในเขตภาคเหนือตอนล่างนะครับผมนะฮะมาถึงเรื่องพระของเราบ้างนะครับ เอฟ ซี ครับผมวันนี้บางท่านอาจจะบอกโอ้โหพระหน้าเก่าอีกแล้วนะฮะก็อย่างที่บอกนะฮะไม่ทำก็ไม่ได้เพราะ เอฟ ซี หลายท่านก็บ่นว่าเหงานะฮะไม่มีพระจะดูไม่มีพระหน้าองค์หน้าใหม่เลยนะฮะมีมาองค์สององค์ก็ยังดีนะท่านแสบมีอะไรบ้างพี่แสบมีอะไรบ้างนะฮะก็วันนี้ผมก็เที่ยวไปตะเวนหามานะครับผมอ่ะโชว์พระหน้าใหม่ก่อนเลยครับ เอฟ ซี นะครับนี่ฮะพิมพ์นิยมเก๊เก่านะฮะเก๊ยังไงเก๊ได้แพงเก๊ยังไงเก๊ดูดีมีราคานะครับผมนะฮะเก๊แบบนี้เขาขายกันหลักแสนได้ยังไงนะฮะมาดูกันครับผมมาดูกันนะฮะคือพูดไปก็เหมือนโม้นะครับผมแต่เขามีการขายกันแล้วจริงๆนะฮะเรียกว่าขายกันแค่ชอบนะฮะขายกันแค่ชอบนะฮะพิมพ์นิยมมือรองนะฮะนี่ฮะหรือพิมพ์นิยม บี นั่นเองนะครับนี่ฮะเนี่ยถ้าพิมพ์นิยม A นะครับจะมีเนี่ยฮะเขาเรียกว่าตาพระอินทร์อยู่ตรงนี้นะครับผมพิมพ์นิยมมือรองเนี่ยก็จะไหมฮะมีมือรองลางๆนะอยู่ใต้นี้นะฮะบางคนอาจจะมองเป็นพิมพ์นิยม A แต่คือมือรองด้านล่างเนี่ยเขาเขาค่อนข้างจะไม่ค่อยชัดเจนนะครับผมแต่ผมจะดูจุดตรงนี้นะครับผมนะฮะดูจุดตรงนี้ถ้ามีเหมือนตาพระอินทร์เขาเรียกว่าอะไรมีจุดขยิกตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยจะตีเป็นพิมพ์ A นะฮะแต่อย่างเงี้ยตีเป็นพิมพ์ B นะครับผมนะฮะเนี่ยครับดูหน้านี่เหมือนกับในหนังสือเลยนะฮะเหมือนถอดแบบแกะกันมาเลยนะครับจากในหนังสือนะครับดูว่าเขาอ่าเก๊เก่ายังไงเก๊แล้วดูมีราคานะครับนี่ฮะนี่ครับ เขาซื้อขายกันเรียกว่า หลายหมื่นถึงแสนนะครับสำหรับพิมพ์นี้นะครับผม นะฮะ ดูเนื้อหานะครับ นี่ฮะ มีการขายกันได้จริงนะครับนี่ฮะ องค์นี้นะครับ สภาพใช้ด้วยนะฮะสภาพใช้ผิวแห้งหิ้งเก่าเก็บนะครับคือเนื้อหาแบบนี้นะครับถ้าเป็นเต่าที่ว่าไม่มี พิมพ์ที่ตายตัวมาตรฐานสากลเนี่ย ก็เรียกว่าแท้กันดูง่ายนะครับเนื้อหาแบบนี้นะนี่ฮะจุดจ่ายตังค์นะฮะจุดจ่ายตังค์นะฮะนี่เลี่ยมกระเช้านะครับผมเลี่ยมกระเช้าเปิดหน้าเปิดหลังเนี่ยดูสภาพการสึกนะครับเนี่ย สึกนะครับนี่ฮะสึกไปเป็นแถบๆนะครับเก๊เก่ายังไงให้ได้เก่าขนาดนี้นะฮะเก๊ยังไงให้ได้เก่าขนาดนี้เก๊เรียกว่า ทันหลวงพ่อเงินกันเลยทีเดียวนะฮะ เอฟ ซี นะครับนี่ครับดูฮะ เนี่ยครับผม เก๊เก่ายังไงนะครับให้เก่าขนาดนี้จุดจ่ายตังค์ดูฮะ นี่คือจุดจ่ายตังค์นะครับนี่ฮะ เนี่ยครับ เก๊ยังไงให้ได้เก่าขนาดนี้นะครับเก๊ยังไงให้ได้สวยขนาดนี้ครับเก๊ยังไงให้ใกล้เคียงให้ดูเป็นพระแท้นะครับผม นี่ฮะ นะครับผม พระแบบนี้มีราคาแพงกว่าพระแท้ หลายๆองค์หลายๆรุ่นหลายๆพิมพ์นะครับ เอฟ ซี นะฮะ เรียกว่าเก๊แบบนี้คล้องแล้วไม่อายใครครับผมเพราะนี่คือ เก๊ สไตล์วินเทจนะฮะ เอฟ ซี นะครับผม นะฮะ เก๊แต่เขานิยมเล่นหากันเอาง่ายๆนะครับ เอฟ ซี นะฮะ นะครับดูนะครับ ดูความเก่านะครับผม เนี่ยคือมันต้องส่องไง เอฟ ซี นะฮะ ต้องส่องถึงจะเห็นความเก่าที่ลึกซึ้งนะฮะของพระองค์นี้นะเห็นจุดจ่ายตังค์นะครับผม ว่าเอ๊ะทำไมเก๊แต่ทำไมเขาซื้อกันแพงนะครับผมนะฮะ เนี่ยไม่รู้ผมจะ กล้องแล้วก็นั่นแบบนี่ฮะอ่านี่ฮะ นี่ครับ ดูความเก๊เก่า นะฮะ ดูความเก๊เก่า นี่ครับโอ้โหกล้องนะฮะ กล้องกันเนาะ นะ นี่ฮะ เอฟ ซี ครับผม นี่ก็พอได้เนี่ยครับผม ใช้นะครับนี่ฮะสัมผัสเหงื่อสัมผัสนั่นมานะครับสึกธรรมชาติครับผม สึกธรรมชาติครับ เอฟ ซี ครับ สึกธรรมชาตินะครับอ่าดูเนี่ยนี่ชัดเจนเลย นะครับ เก๊เก่าสึกธรรมชาตินะฮะ เนี่ยครับ การใช้จริงการคล้องใช้แบบนี้ไม่ใช่เรียกว่า จะมาคล้องเล่นเหงื่อกันแค่ไม่กี่เดือนปีสองปีไม่ใช่นะครับ เอฟ ซี นะฮะ เนี่ยครับผม นี่คือเขาตั้งใจใช้มาจริงๆนะครับผม ใช้จริงพระมีประสบการณ์แต่เป็นพระเก๊เก่านะฮะเนี่ย ผมไม่ได้บอกว่า ให้ทุกคนนะฮะมาเจอเจอเก๊อย่างนี้แล้ว ท่านจะต้อง อ่า ซื้อมาในราคาที่แพงนะครับแต่ผมกล้าจะบอกได้เลยว่าถ้าท่านไปเจอแบบนี้นะครับ ไม่มีวันที่จะซื้อได้ถูกนะครับผมไม่มีวันที่จะซื้อได้ถูกนะครับผมนี่ฮะจุดใต้ฐานนะครับเข้าตำราหมดนะครับผม เข้าตำราหมด นะฮะ นี่ฮะ นี่ครับผม คือที่จุดๆเนี่ยคือภาพไม่ชัดนะ <laughs> ไม่ใช่อะไรนะ เอฟ ซี นะฮะเนี่ยผมพยายามสมาธิที่จะแบบให้เห็นแบบเนื้อหาจริงๆนะฮะ ของพระองค์นี้นะครับให้เห็นว่าร่องรอยนี่ฮะ การใช้แบบ ของใช้แบบธรรมชาติจริงๆนะครับ นี่ฮะ ดูหน้าตาครับผม ดูกันให้นานๆไปเลยนะฮะ นี่คือ เก๊เก่า หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมบีนี่ฮะนี่ฮะนี่สึกไปเป็นแถบๆเลยนะครับ เอฟ ซี นะฮะสึกไปเป็นแถบๆนะฮะสึกธรรมชาตินะครับ เอฟ ซี นะฮะ นะครับผม นะฮะ โลหะวรรณะเหลืองอมเขียวนี่ครับผมจุดจ่ายตังจุดสำคัญอยู่ตรงนี้นะครับนี่ฮะ นี่ครับผม พระแบบนี้ไม่มีลิมิตทางด้านราคาครับผม เปิด สี่ห้า แสนนะฮะ ก็ไม่ผิดนะครับผมเปิดราคา สี่ห้า แสนเปิดเป็นล้านก็ไม่ผิดนะครับผมนะฮะ ถูกใจราคาเท่าไหร่ก็สวนกันเอานะฮะ นะครับผม สำหรับเก๊เก่าฟอร์มดีแบบนี้นะฮะ บอกเลยว่าพระบางองค์เก๊แต่มีมูลค่ามีราคาแพงกว่าพระแท้บางองค์บางรุ่นนะครับผม อ่าอันนี้มาดูพระหน้าใหม่อีกองค์หนึ่งนะครับผม ที่ภูมิใจนำเสนอนะฮะเอา อ่านี่ฮะ เป็นพระสังกัจจายหลวงพ่อเงินกรุวัดขวางนะฮะ นะครับ พิมพ์เสียนโตนะครับผม พระองค์นี้ทำไมเป็นสภาพแบบนี้ นี่ฮะ เรียกว่าเขาเรียกว่าชุบนิกเกิลมาชุบเงินมาหรือเปียกเงินนั่นเองเรียกให้เท่ๆเรียกให้ดูคลาสสิกก็เรียกว่าเปียกเปียกเงินนะฮะนี่เขาชุบมานานแล้วนะครับแต่กุปีสองเจ็ดนะฮะ คือคนแต่ก่อนเขาก็ไม่ได้คิดหรอกว่าพระที่เขาได้มาอะไรเงี้ยจะมีราคาเล่นหากันแพงหรือว่ายังไงหรือจะต้องคงสภาพไว้แบบไหนนะฮะเขาอยากจะคล้องอยากจะใช้นะครับนี่เป็นสภาพใช้นะครับผมสภาพใช้มานะครับ เขาก็เอาไปชุบนะครับให้มีความสวยงามนะฮะให้มีความสวยงามเพราะเมื่อก่อนเนี่ยมีพระปีหนึ่งห้า วัดวังจิกนะฮะก็ชุบแบบนี้ นะครับก็มีหลายองค์นะฮะไม่ว่าจะเป็นหนึ่งห้าแล้วก็มีวัดอื่นอีกนะครับที่พระเป็นพระปีปีหนึ่งห้าแล้วชุบอย่างนี้หรือเขาอาจจะมองว่าเฮ้ยเป็นสีเงินชุบเงินแล้วดูดูสวยงามนะฮะ เขาก็นำไปชุบโดยที่เขาไม่ได้คิดอะไร นะฮะเนี่ยครับผมเป็นพระแท้ดูง่ายสบายตาครับผมเพียงแต่ว่า ไปชุบอ่าชุบสีเงินมานะฮะชุบเงินหรือเปียกเงินมานะครับผมให้เกิดความสวยงามนะฮะ เนี่ยสวยงามคมปิ๊บนะฮะคมกริบเลยนะครับผม เอฟ ซี นะฮะ พระสังกัจจายกรุวัดขวาง พิมพ์เสียนโตนะฮะถ้าสภาพเดิมๆ นะฮะเสียนโตตอนนี้ก็ผมว่าไม่น่าต่ำกว่า กุเดิมๆผมว่าไม่น่าต่ำกว่า เจ็ดแปดพัน หรือถึงหมื่นนะครับผมแต่องค์นี้ราคาไม่ถึงครับผม ราคาไม่ถึงนะฮะ นะครับผมเรียกว่าของดีราคาจับต้องได้นะครับ นะฮะ น่ารักน่าใช้นะครับผมการันตีพระแท้นะครับผมแท้คือแท้เก๊คือเก๊เก่าคือเก่านะฮะ เอฟ ซี นะครับผมแต่ผมอยากจะบอกว่า พระแท้ พระทุกองค์มีคุณค่าของตัวเองไม่ว่าจะเป็นพระแท้พระเก๊พระเก๊เก่าพระเก๊ใหม่นะครับผมนะฮะ ดูกันฮะดูกันให้จำนะฮะนี่ฮะใต้ฐานนะครับผมลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ครับ ชุบนิกเกิลนะครับผมหรือเปียกเงินอะไรประมาณนี้นะครับผม เอฟ ซี นะฮะ ก็ถ้าพูดให้แบบเท่ๆก็แบบเปียกเงินเปียกเงินอะไรประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี นะฮะ เดี๋ยวใครดูแบบโบราณโบราณน่ารักนะฮะส่วนที่เหลือเป็นพระที่เคยลงคลิปแล้วทั้งนั้นเลยนะครับ เอฟ ซี เพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมก็จะไปเร็วๆเลยตั้งใจว่าจะไม่ให้เกินยี่สิบนาทีนะมาดูต่อไปนะครับผม ดูพระที่แบบว่า คนมาถามเยอะมากแต่ว่า ติดจองนะฮะอ่านี่หลวงปู่สุของค์นี้นะครับคนถามนะผมบอกเลยเกินสิบคนนะฮะแต่ว่า ติดจองกับอ่า เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับผมถึงจุดหนึ่งเอ่อเขาก็แจ้งมาว่าผมไม่พร้อมนะครับผมไม่พร้อมที่จะนั่นนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับผมไม่เป็นไรนะฮะ ก็พอแจ้งมาอย่างนี้ผมก็เอามาทำคลิปอีกทีนึงนะฮะสำหรับท่านที่สนใจนะครับผมก็ทักมาได้นะครับผม ทักมาได้แต่ราคา อย่างที่บอกแหละครับพระเนี่ย ต่อไปผมผมจะไม่ให้เครดิตการจองที่นานเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ เอฟ ซี นะฮะเพราะว่ามันเสียโอกาสนะครับมันเสียโอกาสนะครับผมแต่ลูกค้าประจำเนี่ยผมกล้าพูดได้เลยว่าไม่มีใคร เรียกว่า จองไว้นานเกินกว่าวันรุ่งขึ้นนะฮะ วันรุ่งขึ้นเนี่ยก่อนเที่ยงทุกคนโอนหมดแล้วนะฮะ ผมก็จะให้เครดิตนะครับ เอฟ ซี เหล่านี้นะครับผมที่คอยสนับสนุนผมได้ดีมาตลอดนะครับผมอย่างเช่นจองคืนนี้พรุ่งนี้ไม่เกินเที่ยงเนี่ยเขาก็โอนแล้วเพราะเขารู้ว่าผมจะต้องส่งของช่วงบ่ายไม่เกินสี่โมงเย็นของทุกวันนะครับ เอฟ ซี นะฮะสำหรับพระหลวงปู่สุองค์นี้นะครับผมผมไม่การันตีนะครับเพราะว่าผมดูไม่เป็นนะฮะ ชอบใจก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ เอฟ ซี นะฮะ ครับผม นะฮะสำหรับให้ดูพระที่หลุดจองนะครับผม นี่ฮะ นี่คนถามไม่ต้อง พูดถึงเลยนะฮะ คนถาม เกินกว่ายี่สิบคนนะฮะเนื่องจากว่ามีความสวยงามนะครับผมตะกรุดคู่ชีวิตหลวงพ่อพิษวัดขมังถักลายเกลียวทรงซิก้านะครับผมนี่ฮะอีกหนึ่งความแท้ดูง่ายเครื่องรางสายเหนือจังหวัดพิจิตรนะครับ นี่ครับผม นี่ฮะ โอเคนะครับผมไปกันไวๆเลยอีกดอกนึงฮะตะกรุดหลวงพ่อพิษเหมือนกันนะครับผมมีที่มาถามกันเยอะแยะจริงๆอีกเหมือนกันนะครับผมก็บอกว่าติดจองแล้วครับผมนะฮะ นี่ฮะ อัวทองเหลืองนะครับแต่สาแดงนะครับอัวทองเหลืองนะครับผม นะฮะ นะครับ ถ้าใครกลัวว่าจะเป็นทองแดงนะ ผมขายราคาพ่อเตียงให้เลยนะครับดอกนี้นะครับผมนี่ฮะ ผมขายราคาพ่อเตียงให้เลยนะครับผมแต่ผมมั่นใจว่าเป็นอั่วทองเหลือง สาแดงนะครับผมสาแดงนะฮะ เนี่ยครับชัดเจนนะครับรอยผ่าดูนะครับผมรอยผ่าดูนะครับผม นี่ฮะดอกนี้นะครับ ยันเขาเรียกว่ายันคู่ชีวิต เต็มสูบนะฮะเต็มสูบเลยนะครับนี่ฮะรอยลักนะฮะนี่ฮะลักนะครับเกาะนะฮะซึมไปตามเชือกนะครับผมเกาะอยู่กับตะกั่วนะฮะ นี่ฮะ เนี่ย ก็เคยดูกันไปแล้วนะครับ เอฟ ซี นะฮะผมก็คงไม่ให้ดูนานนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเบื่อกันนะฮะพูดง่ายๆเลยนะฮะเพราะวันนี้มีพระหน้าใหม่แค่สององค์เองนะครับผม อ่าและการนี้อีกองค์นึงที่มาต่อถามราคากันเยอะแยะนะฮะอาจารย์แจ๊พิมพ์ครึ่งซีกนะครับผม อันนี้ไม่ทันนะครับไม่ทันหลวงพ่อเงินนะครับพระอาจารย์แจ๊พิมพ์ครึ่งซีกพิมพ์นี้ผม คนอื่นอาจจะบอกว่าขายเป็นทันอะไรประมาณนี้พอผม มั่นใจว่าไม่ทันหลวงพ่อเงินนะฮะ อาจารย์แจ๊ตระกูลหน้านกฮูกนะฮะเนื้อทองโลหะทองผสม เก่ากว่าทันกว่าครับผมนะฮะองค์นี้ก็มีดีกรีที่หนึ่งงานใหญ่ที่จังหวัดระยองนะครับผมนะฮะ ก็ไปกันเร็วๆเลยนะครับนี่ฮะสำหรับพระเก่าๆนะฮะพระพิฆเนศนะฮะพระสังกัจจายนะครับผมก็เอามาติดๆแผงไว้นะเผื่อ ใครชอบอะไรยังไงก็ทักทายเข้ามาได้นะครับผม นะฮะ วันนี้ก็เรียกว่าแก้เหงากันไปนะครับ เอฟ ซี นะฮะมีพระหน้าใหม่มาให้ดูแค่สองคนนะฮะสององค์นะฮะผมต้องกราบขออภัยจริงๆนะฮะที่ไม่สามารถที่จะ หาพระได้ เหมือนกับทุกคลิปนะฮะ นี่ครับผมนี่ครับถือว่าเป็นพระแท้ดูง่ายนะครับพระกิ่งจักรแจหรือว่าพระอุปคุตอย่างนี้นะฮะน่ารักน่าใช้ครับ เอฟ ซี ครับ นะฮะ จักรจาย นี่ครับผม นะ ประเด็นวันนี้ก็คือ เนี่ยครับ องค์นี้นะฮะองค์นี้เลยนะครับผม พิมพ์นิยมนะฮะเก๋เก่านะฮะนี่ครับผม ไม่ถูกครับฟอร์มนี้เก๋แบบนี้ฟอร์มแบบนี้นะครับ เอฟ ซี นะฮะ ผมบอกได้เลยว่าไม่ถูกนะฮะราคาไม่ถูกครับ นี่ฮะ ครับ แล้วก็พระสังกัจจาย กรุวัดขวางนะครับผมแต่ว่าชุบ กระไหลเงินหรือว่าเปียกเงินนั่นเองนะฮะ โอเคนะครับผม ประมาณนี้อ๋อแล้วนี่ฮะ เต่าเขาเล่นหากันเป็นหลวงพ่ออิ่มนะฮะ พ่ออิ่มหรือไม่ผมก็ไม่รู้นะฮะเขามีความเก่านะฮะ เนื้อหาเรียกว่าเก่าถึงยุคนะครับผม แปลกๆสวยๆนะฮะก็ทักกันได้นะฮะราคาไม่แรงนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ เอฟ ซี นะฮะ ก็ ตั้งใจไว้จะไม่ให้เกินยี่สิบนาทีนะครับผม แล้วก็เพื่อที่จะไม่ให้ลงดึกมากนะครับ หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็ชอบพระก็ หรือเครื่องรางชิ้นไหนอะไรยังไงก็ทักทายกันเข้ามานะครับผมมันจะเป็นตะกรุดนะครับหลวงพ่อพิษนะก็มีอยู่เนี่ยเครื่องรางก็มีอยู่แค่ สองชิ้นนะฮะแล้วก็เต่าก็ถือว่าเป็นเครื่องรางนะครับ เอฟ ซี ครับผม เนี่ย คนถามกันมาเยอะนะครับผม นะฮะก็ทักทายกันเข้ามาได้ครับผมนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ครับ เอฟ ซี นะฮะแป๊บๆปั๊บก็ยี่สิบนาทีแล้วนะฮะ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม เอฟ ซี ฮะ กับช่วงหวาดระแวงพระเครื่องดูดีๆมีแท้ปนนะฮะ และพบกันใหม่ครับ เอฟ ซี นะฮะอย่าลืมนะครับ ห้าหก กุมภาพันธ์นี้ใครอยากจะมาเที่ยวก็ทักทายผมได้นะครับ สนใจพระเครื่องนะฮะ ศูนย์หกหนึ่ง แปดเก้าแปด เจ็ดสามสี่สอง นะฮะ ศูนย์หกหนึ่ง แปดเก้าแปด เจ็ดสามสี่สอง นะฮะโทรหรือแอดไลน์มาได้เลยสำหรับเบอร์นี้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะเดี๋ยวผมจะลงไว้ในคอมเมนต์อีกทีนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม กราบขอบพระคุณแล้วก็สวัสดีครับ